สวัสดีครับ วันนี้มาดูไดโนเสาร์คอยาวคลอดลูกกันนะครับ นี่ครับไดโนเสาร์คอยาว ตัวนี้นะครับ คลอดลูกออกมา4ฟอง นี่ครับสีไข่ของมันมี4ลูก ลูกแรกเป็นสีเขียวนะครับ ลูกที่2เป็นสีฟ้า ลูกที่3เป็นสีเขียว ลูกที่4เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าไข่ที่ไดโนเสาร์คอยาวคลอดออกลูกมันออกไข่มาเนี่ย ข้างในเนี่ยลูกมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวดูลูกของมันนะครับ โอเค
นี่ไงแบบนี้แหละ
นี่ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้พันอะไรเนี่ย
ไทแรนโนซอรัสนี่ครับ มี
ซีเล็กหรือเปล่าทีเล็กหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ ตัวนี้เป็นลูกแฝดนะครับ ออกมาทีเดียว2ตัวเลยนะครับ ออกมา2ตัวแต่เป็นคนละพันธุ์กันนะครับ ตัวนี้พันธุ์เทเลท็อป ส่วนตัวนี้เป็นกิ้งก่า
ไม่ใช่
มีครีบด้านบน ดูต่อไปนะครับ ดูตัวต่อไปนี่ สีแดง สีแดงก็มีลูก2ตัวเหมือนกัน ดูสีเขียวนะครับ นี่ครับ โอ้ ลูกของมันนะครับ นี่ตัวอีกฟองนะครับ มีทั้งหมด 8ตัว
โอ
โอ้
เยอะแยะไปหมดเลยนี่โอ
้ โหเยอะแยะ
้
ทีนี้ก็
พันอะไรกันบ้างคะเนี่ยนี่เห็นไหมคะน้องๆ
เดี๋ยวครับ ต้องเอาลูกที่ฟักแล้วเอาไปให้แม่มาดูแลนะครับ
โอ้ โอ
ทีนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ
้ แม่ร้องใหญ่เลยค่ะโอ้
มีไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์เลยนะครับ ต้องการที่จะไปกินลูก
โอ้อันนั้นได
นี่ครับ ตัวนี้
โนเสาร์อะไรนั่นน่ะ
ครับ บอกเห็นลูกแล้ว
โอ้
น้ำลายไหลนะครับ โอ้
โอ
จกจก
้
จก
โอ
จก
้
แม่มันก็สู้นะครับ แม่มันก็สู้ครับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไม่ได้จะกินจะกินจะกิน
นี่แน่นี่แน่อย่ามาเอาลูกฉันนะอย่ามาเอาลูกฉันนะ
เอาเพื่อนๆช่วยกันหน่อยเร็วลุมเจ้าไดโนเสาร์คอยาวหน่อย ได้เลย
หยอกหยอกหยอก
เอาลูกมา เอาลูกมา
หยอกหยอกนี่แน่นี่แน่
มาครับ มา2-3ตัวมาช่วยกันครับ
นี่ไงคาบลูกได้แล้วหนึ่ง
หนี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 ได้แล้วตัวหนึ่งหนีหนีหนี
โอ้
โอ้แม่ไม่ยอมครับ แม่มันไม่ยอม แม่มันออกไปตามจิกหัวไอ้ตัวนี้ นี่เอามาเอาคืน นี่ครับได้คืนนะครับ โอ้
โอ้แม่ร้องลั่นเลยค่ะนี่
แม่ก็ทีนี้แม่โมโหจัดแม่ก็ตัวมันใหญ่อยู่แล้วแม่ก็เตะกระเด็นหมดทุกตัวนะครับ
เดี๋ยวนะแม่ หางหลุด
แม่ก็เตะกระเด็นทุกตัวนะครับโอ้ ไดโนเสาร์ตัวอื่นก็ได้หนีไปหมดนะครับหนีกลับไปหมดนะครับ แม่ตัวนี้ก็สามารถดูแลลูกๆได้นะครับอย่างปลอดภัย โอ้วันนี้ก็ จบ น่าจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ